ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง นางรัชฎาภรณ์ คำเขื่อง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต หก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู อันดับครูคศหนึ่ง โรงเรียนลมสักวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด เลขที่ตำแหน่ง หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองเก้า รวมอายุราชการ หก ปี ปัจจุบันงานที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครูที่ปรึกษาชุมนุม To be Number One สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รายวิชาชีววิทยา สอนกิจกรรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ แนะแนว รวมชั่วโมงการสอน ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่งานพิเศษดังนี้ เจ้าหน้าที่งานบัญชี ครูเวรประจำวันพุธ ครูผู้รับผิดชอบโครงการวันวิทยาศาสตร์ โครงการ To be Number One โครงการเพื่อสนองนโยบายทางการศึกษา การฝึกฝนนักเรียนเพื่อเข้าแข่งขันโครงการต่างๆ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ รายงานด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง ด้านวินัย ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ รายงานด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนา นำไปใช้ ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วนตามองค์ประกอบ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับผู้เรียนและบริบทของชุมชน เน้นทักษะที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน พัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เอื้อต่อการเรียนของผู้เรียน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ นำผลมาพัฒนา มีแฟ้มสะสมผลงานทักษะของผู้เรียนและของตนเอง สามารถเป็นแบบอย่าง